เปิดประวัติความรวย พีช สิตมน ภรรยาติ๊กเจษฎาพร เพื่อนสนิทชมพู่อารยา ที่แท้ทายาทเศรษฐี ทำเอาสาวๆถึงกับน้ำตานองหน้ากันเป็นแถว เมื่อได้ข่าวว่าติ๊กเจษฎาพรผลดี สละโสดกับแฟนสาว พีช สิตมน แตงสุวรรณ แบบสายฟ้าผ่า ส่วนหนึ่งอาจจะด้วยช่วงหลัง หนุ่มติ๊กทำตัวเงียบฉี่ ไม่ค่อยมีข่าวคราวมาให้ได้เห็นมากนัก อีกทั้งยังเป็นพระเอกที่ค่อนข้างหวงแหนเรื่องส่วนตัว ไม่ค่อยได้ให้ใครง้างปากเรื่องความรักสักเท่าไหร่ พอถามก็ได้แต่บอกว่าผมยังโสด พร้อมตบท้ายด้วยสโลแกนว่าเป็นแฟนติ๊กต้องอดทน ซึ่งเมื่อถามถึงเหตุผลที่ไม่เคยปริปากเรื่องรัก พระเอกคนดังให้คำตอบ ผมเป็นคนของประชาชน เรื่องส่วนตัวสามารถรับรู้ได้ก็จริง แต่ถ้าเป็นไปได้ ผมว่าควรรับรู้ในสิ่งที่ดีมากกว่า ซึ่งอยู่ที่ว่าสื่อจะนำเสนอข่าวด้านไหน ที่ผมยังไม่ได้เปิดตัวแฟน ไม่ใช่เพราะผมไม่อยากให้คนเห็น แต่เพราะมันยังไม่ถึงเวลา เพราะผมยังเด็กอยู่จนล่าสุด หนุ่มติ๊กก็ได้มีข่าวกับพีช สิตมน แตงสุวรรณ ซึ่งเธอก็ได้ออกมาเปิดใจ กว่าจะมาถึงวันนี้ เขาและเธอต้องข้ามผ่านอะไรมาบ้าง ตั้งแต่การเป็นเพื่อน แล้วพัฒนามาสู่การเป็นแฟน เรียนรู้กัน โดยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ปี พร้อมเปิดเผย ติ๊กเป็นผู้ชายที่รับผิดชอบ รักครอบครัวสม่ำเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ก็เหมือนเดิม จริงใจ เขาทำอะไรได้ก็ทำ ที่ประทับใจมาก คือความรับผิดชอบทั้งเรื่องงานและครอบครัว